สวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องของคุณชายกกนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมา พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคใหม่ๆนะครับ เทคนิคใหม่ๆก็บางคน บางครั้งอาจจะเป็นเทคนิค เก่าสำหรับบางคนก็ได้แต่ถ้าเป็นสำหรับมือใหม่ก็อาจจะเป็นเทคนิคใหม่ๆก็ ลองมาฟังกันดูนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงในเรื่องของตัว indicator ตัว Bolinger Band นะ Bolinger Band เนาะ ว่ามันจะสามารถทำงานยังไงแล้วก็ใช้งานได้ยังไงนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำกราฟให้เป็นแบบ กราฟเปล่าๆเลยเนาะไม่มีตัว indicator อะไรเลยนะ ผมจะเอาตรงนี้ออกก่อน ก็จะเป็นกราฟเปล่าๆนะ โล่งๆเนาะเราก็จะมาเพิ่ม indicator เข้ามานะครับ เพิ่ม indicator ตัว Bollinger Band ตัวนี้เข้ามาเนาะส่วนค่าตัวนี้ก็เป็นค่าปกตินะ ตั้งค่าปกติไปเลยนะครับสีก็ขนาดเส้นก็ตามความเหมาะสมนะครับ อาจจะเพิ่มขนาดให้มันใหญ่ขึ้นมานิดนึงก็ได้จะได้เห็น ชัดๆหรือว่าจะเปลี่ยนสีก็ได้นะ เปลี่ยนสีตรงนี้ก็ได้เนาะกดโอเคเดี๋ยวผมจะมา ประมาณนี้เนาะจะได้ประมาณนี้มานะครับเดี๋ยวผมจะย่อกราฟหน่อยนึง ก็จะได้ประมาณนี้นะครับตัว Bollinger Band เนี่ยผมจะบอกก่อนนะว่ามันจะมีเส้นอยู่ทั้งหมด3เส้นนะแต่ว่าที่จุดที่เราจะ โฟกัสจริงๆหรือว่าจุดที่เราจะแบบว่าต้องดูจริงๆก็คือเส้นกลางเนี่ย ก็คือเส้นกลางเนี่ยครับที่เราจะเอามาไว้ในการเทรดเนี่ยเส้นกลางตัวนี้เนาะ ว่า ราคาของแท่งเทียนนะครับมันอยู่ บนเส้นหรือว่าอยู่ใต้เส้น ลักษณะการทำงานไม่ยากนะครับการทำงานไม่ยากเลยนะครับ แต่ว่า ผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าที่ทุกเครื่องมือที่ผมได้เคยมาสอนเอาไว้อะ มันจะไม่มีนะครับเครื่องมือไหนที่มันสามารถทำงานได้ 100% นะไม่มีเนาะ ได้ผมพูดอย่างนี้เลยเพราะว่ามันสิ่งที่ผม ลองเทรดมาหรืออะไรพวกนี้มัน ถ้าสมมุติว่าผมมาสอนว่าเนี่ยเครื่องมืออันเนี้ยมันเทรดได้ 100% อย่างเงี้ย มันก็ดูจะเกินจริงนะครับมันก็ดูจะเกินจริงนะครับผมก็ ผมมาสอนผมมาพูดเนี่ย เครื่องมือที่ผมสอนเครื่องมือที่ผมเคยพูดมาเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันจะใช้งานไม่ได้นะครับ มันใช้งานได้แต่ว่ามันจะไม่ใช่ใช้งานได้ 100% นะ คือ ผมกล้าการันตีเลยว่าไม่มีเทคนิคไหนที่มัน ทำงานได้ 100% นะครับ ผมกล้าพูดได้เลยนะ เพราะว่าผมได้ลองมาแล้วแบบ ในหลาย ๆ ตัวในหลาย ๆ เทคนิค มันก็มีเปอร์เซ็นต์ถูกบ้าง เปอร์เซ็นต์ผิดบ้าง เป็นธรรมดานะครับ เป็นธรรมดาเนาะ แต่ ผมจะบอกไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าทุกเทคนิคตรงนี้ที่ผมได้เคยสอนมาเนี่ย เราจะต้องมีพื้นฐานในเรื่องของการ หา แนวรับแนวต้านนะ มีพื้นฐานในเรื่องของการหาแนวรับแนวต้านนะครับ ถ้าเรายังไม่มีพื้นฐานก็อย่าเพิ่งเทรดนะครับ บอกอย่างนี้ก่อนนะว่า ถ้ายังไม่มีพื้นฐานของแนวรับแนวต้านก็อย่าเพิ่งเทรดอันนี้ผมพูดแบบตรงๆก็ถ้าบางคนอาจจะยังไม่ชอบใจไม่เข้าใจยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับแต่ว่า มันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องรู้นะ ทุกคนจะต้องรู้เนาะโอเค มา เริ่มกันเลยนะ เรื่องเงื่อนไขของการทำงานของตัว Bollinger Band ตรงนี้ จะสังเกตดูนะครับว่า เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่แท่งเทียนเนี่ยมันสามารถที่จะ ปิด ยืนเหนือเส้นกลางหรือว่าปิดต่ำกว่าเส้นกลางอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะเข้าออเดอร์ตามแท่งปิดนั้นได้นะครับ สมมุติว่านะครับสมมุติว่านะ ตัวนี้เนี่ยแท่งเนี้ย แท่งนี้นะครับแท่งเนี้ยเนี่ยแท่งนี้นะครับเนี่ย มันปิดนะครับยืนเหนือเส้นกลางไปแล้วถูกไหม ยืนเหนือเส้นกลางไปแล้วนะครับอันเนี้ย หมายความว่าอะไรครับเราก็ควรที่จะเปิดออเดอร์ buy นะครับเปิดออเดอร์ buy เพราะว่าอะไร มันมีแรงซื้อไงครับมันมีแรงซื้อเข้ามาแล้วมันสามารถที่จะปิด ยืนเหนือเส้นกลางตรงนี้ไปได้นะครับ ตัว stop loss ของเรานะครับเราจะตั้งไว้ที่ ปลายไส้ของแท่งเทียนที่เราเข้าออเดอร์ หรือถ้าบางคนอาจจะ มีทุนเยอะหน่อยก็อาจจะมาไว้ที่ตรงเนี้ยตรง เส้นด้านล่างตรงเนี้ยนะครับต่อด้านล่างตรงเนี้ย เป็นตัว ตั้ง stop loss ของเรา ก็ได้ ในกรณีที่อาจจะมีทุนเยอะหน่อย ส่วน TP นะครับ TP เนี่ยจริงๆเนี่ย ตามหลักการแล้วนะครับตามหลักการของตัว Bollinger Band TP ก็อาจจะตั้งไว้ที่ตัวเส้นด้านบนตัวเนี้ย ตัวเส้นด้านบนตรงนี้ครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่ามันจะขึ้นถึงเสมอไปนะครับ คือบางทีมันขึ้นไปแค่นิดเดียวอย่างเงี้ยแล้วมันก็ย่อลงมาอย่างเงี้ยก็มีนะครับ หรือบางครั้งก็อาจจะแบบว่าขึ้นแบบให้เราดีใจเล่นเนี่ยขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็ย่อลงมาอย่างเงี้ยเนี่ย มันก็มีนะคือไม่จำเป็นว่าจะต้องปิดถึงเส้นด้านบนอย่างเงี้ยผมไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นเลยนะครับถ้าบางทีเรารอที่มัน ให้มันถึงเส้นด้านบนบางทีอ่ะมันอาจจะไม่ถึงแล้วแทนที่เราจะได้กำไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้เราขาดทุนนะครับ จะทำให้เราขาดทุนได้ตรงนี้เนาะ ก็ เป็นจุดที่ หลายคนก็อาจจะคาดหวัง หลายคนก็อาจจะคาดหวังว่าราคาเนี่ยมันต้องถึงตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยมัน คาดหวังไม่ได้นะครับ ตัว Forex เนี่ยมันคาดหวังไม่ได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะสมมุตินะ เนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ยเนี่ยเอาง่ายๆตรงนี้เลยแล้วกันเนาะเนี่ย คือ มันไม่ใช่ว่ามันจะมีได้ถูกต้อง 100% อย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นเนาะสังเกตดูนะครับแท่งเนี้ยเนี่ย แท่งเนี้ยปิดสีแดงเนี่ยถูกไหม ปิดสีแดงต่ำกว่าเส้นสีต่ำกว่าเส้นกลางอย่างเงี้ยเราก็เปิด sell นะเปิด sell เนาะแต่ และโดยปกติตามหลักการนะครับถ้าเราเปิด sell ตรงนี้เนาะ stop loss ไว้ตรงปลายไส้ของแท่งเทียนที่เราเข้าออเดอร์ TP ก็เอาไว้ตรงเนี้ย ตรงกรอบด้านล่างตรงเนี้ยนี่เราในกรณีเราเปิด sell นะครับ TP ไว้ตรงกรอบด้านล่างตรงเนี้ยแล้วราคาถึงไหม ถึงไหมไม่ถึงเห็นไหม ลงมานิดเดียวเนี่ยครับผมแล้วก็เด้งขึ้นไปต่ออย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ย แล้วจุดสังเกตนะครับที่ดูนะ ก่อนที่เราจะเข้าออเดอร์เราจะต้องดูว่าด้านข้างของเราเนี่ยมันมี แนวรับอยู่หรือไม่นะครับ มันมีแนวรับอยู่หรือเปล่านะครับเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ดูหรือว่าถ้าเราดูไม่เป็นน่ะดูไม่ออกเนี่ยเราก็จะเสียโอกาส จะทำให้เราผิดพลาดนะ จะทำให้เราพลาดนะในการที่เรามาเข้าเทรด เปิดออเดอร์อย่างเงี้ยเราทำให้เราพลาดว่าเฮ้ย เราอาจจะมองข้ามตรงนี้ไปแต่มันเป็นจุดที่ จำเป็นนะจำเป็นมากเลยในการที่จะมาเทรดตรงเนี้ยถ้าเรามองไม่ออก มองไม่ขาด มองไม่รอบคอบ อาจจะทำให้เราเสีย จะทำให้เราเสียได้ เนี่ยลงมาถึงแนวรับตรงนี้ ตรงปลายไส้ตรงนี้เนี่ยปลายไส้ตรงนี้เป็นแนวรับนะครับตรงนี้เนาะ ก็ จะทำให้เราขาดทุนได้นะ ต้องระวังนิดนึงนะแต่ว่าวิธีการเล่นนะครับวิธีการใช้งานของตัว Bollinger Band ตรงนี้มันไม่ยากนะครับมันใช้ไม่ยากอย่างเช่นอันนี้เห็นไหมแท่งนี้ เนี่ยแท่งนี้ปิดต่ำกว่าเส้น กลางเนาะ แล้วก็เราก็มาดูสิครับว่าตรงนี้มี แนวรับอะไรหรือเปล่าตรงนี้ ถ้ามีแนวรับก็อาจจะออกตรงบริเวณแนวรับก็ได้นะครับตรงนี้เนาะเนี่ยราคาก็มาถึงตรงนี้ นะ อย่างเช่น แต่ว่าตรงนี้นะครับมันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่ง ตัว Bollinger Band ตรงนี้ นะครับ มันจะมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่าถ้ามันตามที่ สภาวะตลาดณตอนนั้นน่ะมันเป็นสภาวะแบบ sideway sideway คืออะไร บางคนยังไม่เข้าใจ sideway หมายถึงว่าราคามันไม่มีการขึ้นไม่มีการลงอยู่ในกรอบอย่างเงี้ย เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอย่างเงี้ยอันนี้คือเรียกว่าสภาวะ sideway ราคาสูงสุดกับราคาต่ำสุดเนี่ยใกล้เคียงกันนะ อย่างนี้เนาะเราเรียกสภาวะ sideway นะครับ ทีนี้ ลองดูนะครับสังเกตดูนะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันอยู่ในช่วงสภาวะ sideway อย่างเงี้ย การเปิดออเดอร์เนี่ยมันอาจจะผิดพลาดได้นะ อาจจะผิดพลาดได้อย่างเช่นอันนี้ นะครับเช่นอยู่นี้เนาะ เนี่ยอันเนี้ย ปิด สีแดงเราก็ควรจะเปิด sell ถูกไหม เราก็มาดูตรงนี้นะ มี แนวรับอยู่หรือไม่นะ นี่เนาะ ตรงนี้เป็นแนวรับอยู่หรือไม่นะนี่ก็เนี่ยแล้วก็ราคาก็เด้งขึ้นไป ราคาก็เด้งขึ้นไป เด้งเสร็จปุ๊บเป็นไงต่อเด้งเสร็จแล้วก็ลงต่อ แล้วก็เด้งขึ้นไปอีกอย่างเงี้ย เนี่ยสมมุติว่าถ้าเรามาเปิดออเดอร์ตรงนี้นะ เปิด buy ตรงนี้เนาะ กำไรก็จริงนะครับกำไรก็จริงแต่ถ้าเราไม่ปิดกำไรตรงนี้นะครับผมก็ อาจจะทำให้เราขาดทุนได้ พอปิดนี้มาเสร็จปุ๊บ พอปิดอย่างนี้มาปิดแดงอย่างนี้นะครับเราก็เปิด sell นะเปิด sell เนาะแต่ว่าเปิด sell นี่ไม่ได้เพราะอะไรก็ดูตรงนี้นะ เป็นแนวรับนะ ราคาก็ลงมาตรงนี้พอดีเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่ว่ามันดูเหมือนง่ายนะ มันดูเหมือนง่ายนะแต่ว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดนะ เช่นอันเนี้ยเนี่ยช่วงตรงเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ยมันเป็นช่วงที่อาจจะก้ำกึ่งนะจะก้ำกึ่งตรงที่ว่าราคาเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นแบบให้เราชัดเจนจริงๆแล้วก็มันไม่ได้ลงมาให้เราชัดเจนจริงๆเนี่ยมันอยู่ในกรอบอย่างเงี้ย เนี่ย อยู่อย่างเงี้ยมันอยู่อย่างเงี้ยแล้ว คือเราจะ sell คือถ้าเราบอกถ้าเราเปิดออเดอร์ทุกไม้อะครับในกรณีที่มัน เข้าออเดอร์มันเข้าเงื่อนไขอย่างเงี้ยแล้วเราเปิดออเดอร์ทุกไม้อะมันก็อาจจะทำให้เราแบบ อาจจะเสีย หรืออาจจะขาดทุนได้อย่างเช่นอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ถ้าบางคนแบบว่าเฮ้ย เขาบอกมาว่าให้ปิดต่ำกว่าเส้นอันนี้ปิดเนี่ยถ้ามองอย่างเงี้ยว่าปิดต่ำกว่าเส้นอย่างเงี้ย ปิดต่ำกว่าเส้นแล้วเปิด sell อย่างเงี้ย เปิด sell อย่างเงี้ยราคามันลงให้เนี่ยก็ลงก็จริงเนาะแต่มันก็ติดแนวรับตรงนี้เนาะไม่ปลายไส้ตรงนี้นะ พอปิดเหนือเสร็จปุ๊บเป็นไงครับเปิด buy เลยครับเปิด buy เป็นไงต่อ นี่ ตรงนี้เป็นแนวต้าน เปิด buy ทำไมก็ไม่ลงเห็นไหมเนี่ย แล้วก็มาปิดต่ำไปอีกเห็นไหมเนี่ยปิดต่ำกว่านี้เนี่ย ปิดต่ำอย่างเงี้ยอ่ะปิดต่ำอย่างเงี้ยเปิด sell อีก เปิด sell เป็นไงครับราคาก็ได้กลับอีก เนี่ยเป็นช่วงแบบเนี้ย สภาวะตลาดที่เป็นแบบ sideway อย่างเงี้ยเล่นยากนะ เล่นยากมาก ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคไหนๆก็ตามนะครับที่มาเจอกับ สภาวะตลาดแบบเนี้ยมันโอกาสที่จะชนะก็ อาจจะยากนิดนึงอย่างเช่นเนี้ยเห็นไหม โซ่ตรงนี้ จะสังเกตดูถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่สภาวะตลาดเป็นแบบ sideway นะครับจะสังเกตเห็นว่ากรอบด้านบนกับ กรอบด้านล่างตรงเนี้ย มันจะวิ่งเป็นแบบว่าแนวระนาบคือแนวแบบแนวตรงเลย มันจะไม่แบบว่าโค้งๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ครับมันจะวิ่งแบบนี้เลยแนวตรงอย่างเงี้ย ด้านล่างก็แนวตรงอย่างเงี้ยเนี่ยราคาก็อยู่ในกรอบอย่างเงี้ยอยู่ในกรอบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยไปเลย คือจะว่ายังไงดีอ่ะ คือเราไม่รู้หรอกว่าณตอนนั้นน่ะราคาหรือว่าสภาวะตลาดเนี่ย มันเป็นแบบไหนอ่ะ มันจะขึ้น เป็นขาขึ้นหรือมันจะลงเป็นขาลงเงี้ยเราไม่รู้อ่ะเราบอกไม่ได้นะ เราบอกไม่ได้นะ คือถ้าเราจะเล่นกันจริงๆอ่ะถ้าเราจะเทรดกันจริงๆเนี่ยมันก็จะต้อง ดู เอาง่ายๆถ้าเราเจอสภาวะตลาดแบบเนี้ย sideway เนาะสังเกตเลยนะครับจุดสังเกตจริงๆก็คือตัว เอาแท่งเทียนนี่แหละนะ เอาแท่งเทียนนี่แหละแล้วก็ ตีเส้น หากรอบของมันนะ หากรอบของมันกรอบของราคาเนี่ยกรอบของราคาอย่างเงี้ยแล้วเราก็ตีเส้นเอาไว้อย่างเงี้ย คือเราก็ดูว่าสภาวะตลาดของมันเนี่ยถ้ามันเป็นช่วง sideway เนี่ยราคาที่จุดสูงสุดกับราคาจุดต่ำสุดเนี่ยมันจะยังไม่สามารถที่จะทะลุไปได้ด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ย มันยังไม่สามารถที่จะทะลุไปได้ด้านใดด้านหนึ่งเนาะครับทีเนี้ยถ้าเรามาเผลออะสมมติว่าเราเผลอเนาะ ว่าอารมณ์ตอนนั้นน่ะคือไม่ฟังใครอ่ะพูดง่ายๆอารมณ์ตอนนั้นน่ะแบบว่าถ้าสมมติมันเข้าเงื่อนไขปิดต่ำเราเปิด sell ปิดสูงเราเปิด buy ปิดต่ำเปิด sell ปิดสูงเปิด buy อย่างเงี้ย อารมณ์ตอนนั้นน่ะผมเคยเป็นเนาะคือ เขาเรียกว่าไงเป็นความแบบอยากได้อะอยากได้อยากเอาชนะอะไรอย่างเงี้ยอยากเอาชนะแต่ว่ามันก็อาจจะพลาด ได้เหมือนกันตรงนี้ต้องเป็น จุดที่หลายๆคนก็ควรจะระมัดระวังตรงนี้ไว้นะ ก็ลองไปใช้กันดูนะครับไม่ยากนะครับไม่ยาก ตัว Bollinger Band ตัวนี้มันไม่ยากนะครับ มันไม่ยาก เพียงแต่แค่ว่าเราให้เราเข้าใจของมันไว้ครับ เข้าใจระบบการทำงาน เข้าใจระบบเทรดของมัน เข้าใจว่าสภาวะตลาดณตอนนั้นน่ะมันเป็นยังไง ถ้ามันเป็นแบบ sideway อย่างเงี้ยเราก็อย่าเพิ่งเทรดก็ได้ เราก็อย่าเพิ่งเทรดก็ได้ เรารอให้มันมีความชัดเจนอย่างเช่นอย่างเนี้ย เป็น sideway เนาะ แล้วราคามีการหลุดอย่างเงี้ยเนี่ยหลุดอย่างเงี้ยเช่นอันนี้แท่งเนี้ย แท่งเนี้ย แท่งเนี้ยเนี่ยปิดต่ำกว่าเส้นเนี่ยอย่างเงี้ยก็ อาจจะเข้า sell ก็ได้แต่ว่ามันยังไม่เข้าเงื่อนไข ไม่เข้าเงื่อนไขเนาะเพราะว่าเราจะเข้าเงื่อนไขก็คือว่าเราจะดูเส้นกลางเป็นหลัก จะดูเส้นกลางเป็นหลัก ในการเข้าออเดอร์เนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะนะครับง่ายๆนะครับผมไม่ยุ่งยากซับซ้อนอะไรนะครับเรื่องของตัว Bollinger Band นะครับ ยังไงก็ถ้าชอบการสอนแบบนี้หรือว่าถ้าชอบการพูดแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม ช่องของผมไว้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับในการที่จะ ทำคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะสำหรับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันนะครับขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ